เดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้เป็นเบรกติด ขับออกไม่ได้นะครับผมลองไปขับจนเหม็นคลัตช์ผมก็เลยเอารถผมลากดึงให้ ดัมเบรกมันหลุดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อันนี้ผมเพิ่งถอดล้อเสร็จแล้วผมก็ ถอดดัมเลยนะครับ นี่ฮะ เมื่อลุยน้ำเสร็จมาดูใกล้ๆครับผม เมื่อลุยน้ำเสร็จเนี่ยเมื่อเราขึ้นเบรกมืออันนี้เห็นรอยเบรกมือไหมครับ นี่แหละที่เบรกมือมันขึ้นแล้วมันจับ พอมันจับปุ๊บตัวนี้สนิมในเนี้ย มันก็เลยจับกับรวมกับผงผ้าเบรก พอมันรวมกับผงผ้าเบรก มันเลยติดลุยน้ำมาไม่ได้ย้ำเบรกแล้วมาถึงก็ขึ้นเบรกมือทิ้งไว้1 อาทิตย์ น่าจะประมาณ2 อาทิตย์มั้งรู้สึกตอนน้ำท่วมนะครับ แล้วมาดูตรงที่ เนี่ยฮะดูผ้าเบรก เนี่ยฮะเห็นไหม มีรอยสนิมมีรอยผงผ้าเบรกเนี่ยที่มันจับ ที่ปัญหาที่มันติดอยู่ข้างล่างนี้ นี่นะอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ มาขัดใหม่นะครับ ขัดใหม่ แล้วก็เอากระดาษทรายขัดใหม่ขัดสนิมออกขัดผ้าเบรกใหม่นะครับแล้วก็น้ำยาล้างเบรกใหม่ นะครับน้ำยาล้างเบรกผมก็ไม่ต้องอะไรมากผมน้ำยานี่ผมล้างมาเป็น10 คันแล้วครับไม่เคยมีปัญหานะครับแค่กระป๋องละ65 บาท ลูกค้าไม่ต้องซื้อ250 260 บาทนะครับไม่ต้องเปลืองตังค์อันนี้ก็ล้างได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จัดการให้นะครับส่วนสายๆก็จะมีวีโก้เหมือนกันที่ผมไปแก้มาให้เมื่อวานนะครับไปแก้เบรกติดให้เมื่อวานครับก็ เดี๋ยวก็คงจะเข้ามาครับก็ประมาณนี้ครับผม